ครับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาดูข้าวที่ใช้วินเนอร์กรีนของพี่จำเนียน
ครับ
นะครับจำเนียนนามสกุล
รักษาผล
รักษาผลอยู่ที่คลองลานนะครับ
ครับ
บ้าน
บ้านทุ่งยาคา
พันธุ์คุณยา
ทุ่งยาคา
ครับผม
นะครับ ข้าวเป็นข้าวพันธุ์อะไรนะครับพี่
อ่าสุพรรณสี่
ข้าวพันธุ์สุพรรณสี่ใช่ไหมครับเหมือนกันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เหมือนกันครับ
ปลูกวันเดียวกันไหมครับ
วันเดียวกันครับเนี่ย
วันเดียวกัน
ติดกันรักกัน
แต่อันนี้ทำไมมันต่างกันนะครับพี่มันมันต่างกันขนาดนี้
อันนี้ อันนี้อันนี้ใช้ใช้เอ่อสารเคมีไงอันนี้ผมใช้เอ่อวินิกรีน
อ๋อ ใช้อันนี้ใช้ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเคมี
ครับผม ปุ๋ยเคมี
อันนี้ได้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยทางดินบ้างไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้ทางดินครับเป็นทางน้ำอย่างเดียว
โอ้โหนะครับ
ให้อาหารทางใบครับ
สำหรับกอนี้นะครับใช้ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยกอนี้ข้าวกอนี้นะครับ
ครับ
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางดินเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งใช้วินเนอร์กรีนอย่างเดียว
วินเนอร์กรีนครับ
วานไปเรียกทีมงานผมมาที่
แล้วดูกอมันทำไมมันแตกต่างกันขนาดนี้
ทันทีเลย
ก็
โอ้โห ใช้ยังไงครับใช้ระยะ
บอกทีมงานของพี่ธนิตอะมานี่ด่วนเลยบอก
เอ่อสามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรใช้กี่ครั้งครับเนี่ย
ครับ อันนี้ใช้ได้สองครั้งครับ
อ่ะถือนี่ค่ะ
สองครั้งเอง
ครับ
อันนี้ได้ไม่ได้ใช้คือ
อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ
คือพี่จะเปรียบเทียบไปเห็นเลยใช่ไหมครับว่า
ครับเดี๋ยวเทียบให้เห็น
ใช้กับไม่ใช้แตกต่างกันอย่างไร
ครับ
ใช้แค่สองครั้งครั้งแรกใช้ตอนไหนครับพี่
คือมันจะออก แตกไอ้ข้าวเป็นเป็นน้ำหน่อยๆครับ
อ๋อตอนข้าว
ตอนข้าวกำลังตั้งท้อง
กำลังตั้งท้อง
ตั้งท้อง
เริ่มใช้ตอนตั้งท้องแล้วก็มาใช้ทีตอนที่
ครับ ตอนที่
สร้างน้ำนม
พาน้ำนมอีกที
แค่สองครั้งโอ้โหนะครับเห็นไหมครับว่า
สองครั้งครับ
ดูกอนะครับขนาดของกอ
ครับ
ขนาดของกอแล้วก็สีนะครับความเขียวต่างกันนะครับ
เดี๋ยวก็ความเหลือ
แล้วก็ที่สำคัญครับดูรวง
รวงนี้มันจะออกสุดหมดแล้ว
โอ้โหดูรวงออกสุดแต่ ปุ๋ยที่ใช้อยู่ตั้งแต่เกิดเหมือนกันครับ
ครับ
นะครับเคมีตั้งแต่เกิด แต่ผมประทับใจคือไม่ได้ใช้ปุ๋ยในดินเลยนะครับกอนี้ใช้วินเนอร์กรีนอย่างเดียวนะครับยืนยันได้
ตัวนี้ไม่ได้ใช้ เป็นนักกิน ครับผม
โอ้โหสุดยอดไหมครับนะครับผม แล้ว
โอ้จะของข้าววันนี้จะได้กินข้าวไหมเนี่ย
ทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ยพี่ที่ใช้
สงสัยอิ่มอกอิ่มใจ
ตัวนี้ห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ครับ
เรากำลังสัมภาษณ์
เป็นเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดครับ
นี่มายืนทางนี้
โอ้โหเป็นเหมือนกันหมดนะครับนี่ได้รับการยืนยันนะครับจาก อ่าคุณพี่
จำเนียนครับ
จำเนียนนะครับจากคลองลานนะครับผม
นี่นี่แฟนเขา
ถ้า อ๋อมีแฟนมาด้วย
จ้า
ใช่ไหมครับใช้วินเนอร์กรีนอย่างเดียวนะครับ
ไม่มีเลย
โอ้โหวันนี้ ยืนยันกันเลยนะครับสองท่านนะครับมายืนยันกันเลยว่าผลิตภัณฑ์ดีจริงนะครับถ้าไม่ดีคงไม่มาแน่วันนี้เนาะ
ครับ
ครับผมก็อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับผม
อันนี้เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยเรานะ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้เนาะ
ครับ
ไม่ได้ใช้
นานาเคียงข้างกัน
อ๋อ สุดยอดครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ไหมครับ
ก็อยากอยากจะให้ทดลองดูครับ ครับ
ทีแรกผมมั่นใจพี่ไม่เชื่อแน่นอน
ไม่เชื่อ
เนาะ
ครับ
กว่าจะเชื่ออะไรทุกอย่างนี่
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่วันนี้มั่นใจครับ
มั่นใจนะ
มั่นใจนะครับสำหรับวินเนอร์กรีนสุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
สุดยอด
โอเค